สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel มาดามณัชคนอ่านดวงหรือซิเกิลทาโร่คลิปนี้มาดามจะมาดูผู้ที่เกิดทั้ง เจ็ด วันกันนะคะ ประจำปักษ์แรกของเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคม เรามาดูกันนะคะว่าเรามาถึงผู้ที่เกิดวันพุธแล้วมาดูว่าผู้ที่เกิดวันพุธชีวิตโดยรวมการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภจะมีไหมตัวเลขนำโชคคือเลขอะไรก่อนอื่นมาดามขอเรียนชี้แจงก่อนนะคะว่าเป็นการพยากรณ์แบบรวมๆกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงท่านใดไม่ได้เอาดวงของใครมาตั้งบางครั้งอาจจะมีการคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้หากไม่ตรงกับท่านใดมาดามขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วถูกใจในคำพยากรณ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามใครสนใจอยากจะเช็คดวงกับมาดามอย่างละเอียดช่องทางการติดต่อเข้าไปที่เพจของมาดามค่ะดูดวงไพ่ยิปซี by มาดามณัชหรือใครสนใจอยากจะเป็นนักพยากรณ์มืออาชีพเอาไว้หารายได้เสริมมาดามเปิดสอนลูกเต๋าออราเคิลออนไลน์อยู่ที่สยามดวงอะคาเดมี่เข้า Google พิมพ์สยามดวงอะคาเดมี่ค้นหามาดามณัชคนอ่านดวงค่าเรียนถูกมากค่ะสามารถเรียนได้ตลอดชีพเลยนะคะเอาละค่ะเรามาดูกันนะคะว่าสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธในช่วงปักแรกนี้จะเป็นอย่างไรเราจะใช้ศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโนพยากรณ์ก่อนอื่นมาดามขออนุญาตผู้ที่เกิดวันพุธทุกท่านขอเป็นตัวแทนจับโดมิโนแทนคุณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แปดแปด สองสอง แปดหก แปดหนึ่ง เก้าหนึ่ง ค่ะสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธนะเดี๋ยวเรามาดูตัวเลขนำโชคกันนะคะมาดามจะให้ทั้งหมดห้าหมายเลข ให้เป็นวิทยาทานนะคะขึ้นแก่ขึ้นอยู่ที่บุญวาสนาของแต่ละคน ไปจับคู่กันเอาเองแล้วตัวเลขนำโชคเนี่ยหมายถึงว่าถ้าคุณต้องทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขนะคะตัวเลขเหล่านี้จะเป็นตัวเลขนำโชคสำหรับคุณไม่ได้หมายถึงว่าจะเอาไว้เป็นเอ่อ เกี่ยวกับการลาภลอยอย่างเดียวนะคะ เลขตัวเลขนำโชคสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธหมายเลขแรกคือหก แปด ห้า สี่ สาม นะคะ หก แปด ห้า สี่ สาม ตัวเลขนำโชคสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธ ทีนี้เรามาดูนะคะว่าผู้ที่เกิดวันพุธเองในช่วงของปักแรกเนี่ยต้องระมัดระวังควบคุมเรื่องอารมณ์ให้ดีๆนะคะ เป็นช่วงของการที่อารมณ์ร้อนหัวเสียง่าย โมโหง่ายนะคะ หงุดหงิด แต่ก็เป็นเป็นส่วนดีอย่างหนึ่งของผู้ที่เกิดวันพุธ คือการที่ทำอะไรแบบย้ำคิดย้ำทำ แต่ในที่นี้บอกก่อนนะคะว่าที่อย่างที่บอกไปว่าของคุณอารมณ์เสียง่ายหงุดหงิดง่ายเนี่ย สาเหตุมันมาจากการที่เราโมโหง่ายหงุดหงิดง่าย คนจะมองว่าเรามีนิสัยเหมือนเด็ก คือเอาแต่ใจตัวเองนะคะ หรือบางทีไม่ค่อยฟังเหตุผลของคนอื่น ชอบคิดถึงว่าเหตุผลของตัวเองเป็นใหญ่ ใช้อารมณ์ตัดสินมากกว่าใช้เหตุเหตุผลนะคะ ส่วนใหญ่คนเขาจะมองคุณในลักษณะนี้ เพราะฉะนั้นน่ะ สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธเองนะ ในช่วงปักแรกเนี่ย อ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้ พยายามข่มใจตัวเราเองให้มากๆ ถ้าเราทำได้เนี่ย คุณก็อาจที่จะมีอะไรที่แบบว่า ไม่คาดคิดนะคะ จะได้ได้รับอะไรแบบไม่คาดคิด แต่ถ้าคุณยัง ดื้อแล้วก็ยังแข็งอยู่ เหมือนอย่างที่คุณเคยเป็นบอกได้เลยนะคะว่าคุณมีโอกาสที่จะพลาดที่จะหลุดจากตำแหน่ง หรือหลุดจากส- เอ่อ สถานที่ที่คุณกำลังทำงานอยู่ได้ด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูถึงเรื่องหน้าที่การงานของคุณ ผู้ที่เกิดวันพุธเองเนี่ย จริงๆคุณเป็นคนที่ทำอะไรเนี่ยมุ่งมั่น เอาจริงเอาจัง เอาเป็นเอาตายกับการทำงานนะคะ แต่ในช่วงนี้คุณอาจที่จะต้อง ควบคุมอารมณ์ให้มากนิดนึง ไม่ว่าจะมีการยั่วยุหรือมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย ให้เราเนี่ยนิ่งไว้เป็นดีที่สุด เพราะว่าถ้าเราไม่นิ่ง เราไม่รู้จักที่จะ เอ่อ เอาอกเอาใจผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย มันจะส่งผลของการที่เรียกว่า หนึ่งนะ คุณอาจจะหลุดจากตำแหน่งก็ได้ หรือคุณอาจที่จะต้องหลุดออกจากงานที่คุณทำอยู่ประจำก็ได้นะคะ ดังนั้นนะผู้ที่เกิดวันพุธเอง ถ้าใครที่ ทำธุรกิจส่วนตัว ก็มีโอกาสผิดพลาดจากการที่เรียกว่าอารมณ์ร้อนเกินไป หัวเสียเกินไป หรือเป็นคนกล้าได้กล้าเสียมากเกินไปนะคะ คุณเป็นคนค่อนข้างจิตใจนักเลง ถ้าสำหรับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะ ค่อนข้างจิตใจนักเลง กล้าทุ่ม กล้าได้ กล้าเสีย มันมีโอกาสมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าจะได้มาแบบฟุกๆ หรือจะ หรือจะพังได้ ได้ด้วยนะคะ เพราะในที่เนี้ยบอกถึงว่า โอกาสที่จะได้เนี่ยแบบฟุกๆ ก็คือการที่ว่าคุณต้องศึกษาให้รอบคอบ ไม่ใช่คุณใจร้อนแล้วคุณยังไม่ได้ดูให้ดี ยังไม่ได้ศึกษาให้รอบคอบ ฉันคิดอยากจะทำ ทำเลย อยากจะทุ่ม ทุ่มเลย เสียเป็นเสียได้เป็นได้ แบบนี้มันไม่ได้ เพราะมันมีเกณฑ์ของการที่ว่าจะเสียมากกว่าได้นะคะ แต่ถ้าคุณศึกษาให้รอบคอบ คุณก็มีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าได้มาแบบฟุกๆนะคะ จากการที่เรียกว่าคุณ เขาเรียกว่ามุ่งมั่นเอาจริงเอาจังกับสิ่งที่ทำ มันถึงจะได้มาแบบฟุกๆ เมื่องั้นคุณจะเสียแบบไม่เป็นท่าได้เลยนะคะ สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธเอง ต้องระมัดระวังเรื่องการงานสักนิดนึง อย่าใจร้อน ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวไม่ต้องไปเป็นลูกน้องใครก็ให้ระวังเรื่องความอารมณ์ร้อนของคุณที่เรียกว่า เสี่ยงทำนะคะ ชอบทำอะไรแบบเสี่ยงๆ มีโครงการของการที่เรียกว่าชอบริเริ่มทำอะไรแปลกๆใหม่ๆ เสี่ยงๆแล้วไม่ได้ไม่รอบคอบไม่ศึกษาให้ถี่ถ้วนซะก่อน นี่แหละคือจุดเสียของคุณด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูถึงเรื่องรายได้ รายได้ยังไม่มั่นคงเลยนะ ผู้ที่เกิดวันพุธนะคะ เป็นช่วงที่เรียกว่าต้องระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่าย รายได้ยังน้อยอยู่แต่ค่าใช้จ่ายของคุณเนี่ยมีเยอะนะ มีเกี่ยวกับเรื่องการเดินทาง ชอบซื้อรองเท้า ชอบซื้อกระเป๋า เพราะฉะนั้นอะไรที่มันเป็นรายจ่ายที่ไม่จำเป็นให้คุณน่ะพักๆเพลาๆไปก่อน เพราะช่วงนี้มันเป็นช่วงของการที่ เอ่อ ฉันใช้อะไร ฉันใช้เงินหรือว่าใช้ เอ่อ ใช้ความคิดอะไรก็แล้วแต่มาจากอารมณ์ทั้งนั้น ไม่ได้มาจากเหตุผล ไม่ได้คำนวณ ไม่ได้คิดให้รอบคอบ แล้วพอถึงเวลาเนี่ยบางทีมันไม่ชนเดือน หรือถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจไม่จำเป็นต้องแคร์เรื่องเงินเดือน มันก็จะส่งผลทำให้การเงินของคุณเนี่ยสั่นคลอนได้ ไม่มีความมั่นคงเกิดขึ้นได้ด้วย เพราะฉะนั้นผู้ที่เกิดวันอังคารเอง เอ้ย ขออภัยค่ะ ผู้ที่เกิดวันพุธนะคะ มันติดลงมาจากเมื่อกี้นะ ใครฟังแล้วจะมาอย่ามาดราม่าใส่มาดามนะ อุ้ยเดี๋ยวก็พุธ เดี๋ยวก็อังคาร เราเพิ่งอัดคลิปวันอังคารจบต่อด้วยวันพุธ บางทีมันยังติดปากอยู่ เลยต้องคอยเหลือบมองป้าอยู่เรื่อยๆว่านี่ฉันพูดวันพุธแล้วนะ เพราะฉะนั้นมีการผิดพลาดกันได้ต้องขออภัยนะคะ สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธเองก็ต้องดูดูแลควบคุมค่าใช้จ่ายดูบัญชีรายรับรายจ่ายให้ดี ไม่งั้นคุณอาจที่จะเป็นหนี้เป็นสินได้ อาจที่จะใช้เงินไม่ชนเดือนได้ จากอารมณ์ของคุณที่เรียกว่าอยากได้อะไรฉันซื้อเลยนะคะ มีความมีอารมณ์ของความเป็นเด็กสูงอะนะ ทีนี้มาดูถึงว่าความรักกันบ้าง สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธนะคะ ในเอ่อ ในช่วงปักแรกเนี่ย คนโสดจะเป็นอย่างไร คนโสดความรักของคุณนะ คุณมีปัญหาเรื่องความรักอยู่นะ คนโสดอย่าเพิ่ง เขาเรียกว่าอะไร เวลามีรักเข้ามาทีไรมันก็จะไปเจอรักซ้อนบ้าง ไปเจอคนเจ้าชู้บ้าง เจอคนมีเสน่ห์บ้าง ก็จะต้องมีอาการของการหึงหวงกันอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นความรักจึงยังไม่ค่อยที่จะแน่นอนนักสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธ ถ้าถามว่ามีคนเข้ามาไหมในช่วงนี้ ช่วงนี้มีคนเข้ามาอยู่แล้วแหละ เพราะเป็นช่วงของคุณก็มีเสน่ห์ แล้วคนเข้ามาเองก็มีเสน่ห์ แต่ที่สำคัญอาจจะเจอคนขี้หึงขี้หวง หรือตัวคุณเองนั่นแหละเป็นคนขี้หึงขี้หวงมากเกินไป จึงทำให้อยู่ด้วยกันไม่ได้ อาจจะคบกันได้แค่ช่วง ช่วงโปรโมชั่นเท่านั้น พอหมดโปรโมชั่นปุ๊บ อารมณ์แท้จริงของแต่ละคนมันก็จะหลุดออกมา พอหลุดออกมาแล้วอยู่ได้ไหม ก็อยู่กันไม่ได้ ก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงกันไปนะคะ เพราะต่างคนต่างก็อยากที่จะต้องการสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต ดังนั้นผู้ที่เกิดวันพุธในช่วงปักแรกเนี้ย ถามมีคนเข้ามาไหม มี ไม่ได้คนเดียวด้วย มีเยอะแยะไป เพียงแต่ว่าเรา เราเองเนี่ยต้องปรับตัวปรับอารมณ์ หรือไม่ก็ศึกษากันให้ดีๆก่อนว่า คนนี้ใช่ไหม คนนี้คบกันไปยาวๆแล้วก็ พูดคุยกันไปยาวๆจนหมดโปรโมชั่นแล้วเขายังมีนิสัยเหมือนเดิมไหม ถ้ายังมีนิสัยเหมือนเดิมในช่วงโปรโมชั่นก็โอเคนะ สามารถสานความสัมพันธ์ต่อได้ บางคนเฟคขึ้นมา พอหมดโปรปุ๊บนิสัยนิสัยแท้จริงของตัวเองออกมาเลย คุณก็จะอยู่กันไม่ได้นะคะ มันเป็นช่วงของการที่เรียกว่ามีการที่จะต้องเปลี่ยน เอ่อ เปลี่ยนแฟนอยู่บ่อยๆนะ ในช่วงนี้มี มีการเปลี่ยนแฟนอยู่บ่อยๆ ทีนี้สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้ว ช่วงเนี้ย คู่ครองของคุณน่ะจะขี้หึงขี้หวงไปสักนิดนึง อาจจะเป็นเพราะความมีเสน่ห์ของคุณ หรืออาจจะเป็นช่วงของการที่เรียกว่าคุณอาจจะมีคนเข้ามานะคะ ระวังการมีมีมือที่สามเกิดขึ้น ระวังการยั่วยุของมือที่สามที่จะทำให้คุณเนี่ยมีเรื่อง เอ่อ เขาเรียกว่ามีเรื่องร้าวฉานกับครอบครัวของคุณเองได้นะคะ เพราะฉะนั้นอยู่ที่ความหนักแน่นของตัวคุณนะ อย่า อย่าไปคิดลอง หรืออย่าไปคิดว่า เอ้ย แค่เล่นๆ ไม่ได้เอาจริงจังไม่ได้นะ เรื่องแบบนี้นะมันมีกรรมนะคะ มันมีกรรมเหมือนกัน บางทีเนี่ยคุณมีคู่ที่ดีอยู่แล้ว แต่คุณคิดว่าแค่เล่นๆ ไม่ได้เอาจริงอะ แต่ไอ้คนที่มันเล่นๆด้วยเนี่ยเขาไม่เล่นกับคุณน่ะ แล้วเกิดคุณไปเจอคนที่ อารมณ์ร้อน แล้วก็จะเอาจริงขึ้นมา หรือว่าเขาเป็นคนที่ร้ายจริงๆนะ เมื่อฉันไม่ได้คนอื่นก็ต้องไม่ได้อย่างเงี้ย มันก็จะส่งผลทำให้ครอบครัวของคุณเดือดร้อนได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นผู้ที่เกิดวันพุธอย่าไปเสี่ยงเล่นกับ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร กับอารมณ์ของคน กับความรู้สึกของคนจะดีกว่านะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธเรามาดูถึงเรื่อง เอ่อ สุขภาพกันบ้าง สุขภาพก็ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องสายตานะคะ อาจจะมีปัญหาเราต้องดูนะว่า ตาเป็นต้อไหม ใครที่มีปัญหาภาวะเรื่องตามองไม่ชัด มองไม่เห็นรู้สึกมัว สายตาสั้นสายตายาวไม่เกี่ยวนะ ถ้าเกี่ยวกับเกี่ยวนี่คือเกี่ยวกับว่าบางทีอาจจะตาเป็นต้อ ม่านตาอักเสบ หรือไม่ก็จอประสาทตาอักเสบ จอประสาทตาเสื่อมอะไรประมาณนี้นะคะ ต้องไปเช็คหน่อยเกี่ยวกับเรื่องสายตาสำหรับใครที่ชอบซุกซน ต้องระมัดระวังการติดเชื้อนะคะ การติดเชื้อจากเพศสัมพันธ์ หรือการที่ติดเชื้อจากกระแสเลือดใครที่เจ็บป่วยอยู่นะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธใครที่เจ็บป่วยอยู่ แล้วก็เกิดมีญาติที่เกิดวันพุธอยู่นะ ก็ให้ระวังเรื่องการติดเชื้อในกระแสเลือดจะส่งผลทำให้ เอ่อรักษายากยิ่งขึ้น แล้วมันก็การติดเชื้อในกระแสเลือดถือว่าอันตรายพอสมควรเลย เพราะฉะนั้นดูแลรักษาสุขภาพให้ดีๆนะคะ ระมัดระวังการติดเชื้อได้ด้วย ติดเชื้อไม่ใช่แต่เรื่องเกี่ยวกับเพศสัมพันธ์อย่างเดียว โควิดกำลังระบาดอยู่ในช่วงนี้แล้วมันก็ไม่ได้มีวี่แววว่ามันจะลดนะ เพราะว่าคนที่ป่วย คนที่ติดเชื้อ มันยังเป็นหลักพันอยู่เลย เพราะฉะนั้นก็ให้ระวังด้วยนะ มีเกณฑ์ที่จะรับเชื้อได้ง่ายด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ฉีดวัคซีนมีอัตราการเสี่ยงสูง แต่ใครที่ฉีดวัคซีนแล้วก็อย่าไปประมาทนะ เพราะวัคซีนควบคุมหรือว่าดูแลคุณได้แค่เพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ที่เหลือคือตัวคุณเองนั่นแหละ บางคนโอ๊ยฉีดครบสองเข็มแล้วฉันใช้ชีวิตตามสบายไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ การฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยทำให้อาการเจ็บป่วยจากโควิดเนี่ยมันไม่ได้หนัก แต่ว่ามันมีโอกาสที่จะติดเชื้อได้ ไม่ใช่ติดไม่ได้ ถ้าเราเอ่อรู้จักควบคุมดูแลตัวเองบวกกับเราฉีดวัคซีนไปแล้ว เราจะได้รอดปลอดภัยจากโควิด เราจะได้ใช้ชีวิตได้ปกติ แต่ไม่ใช่ปกติเหมือนเมื่อก่อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราอาจจะปกติด้วยการที่เรียกว่าเราจะต้องดูแลระมัดระวังตัวเราเอง การ์ดอย่าตกต้องใส่แมสนะคะ ต้องหมั่นล้างมือ ต้องมีเจลแอลกอฮอล์พกติดตัวไว้ เพราะเวลาที่เราหยิบจับรับเงินจากคนอื่นเนี่ย บางทีการสัมผัสตรงนั้นเราไม่รู้ว่าเงินที่รับมามีเชื้อโรคหรือเปล่านะคะ มันก็เหมือนกับเราเราต้องอนามัยตัวเราเองเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ เป็นห่วงเรื่องสุขภาพนะคะ เพราะฉะนั้นอ่ามาดูนะคะว่า โชคลาภกันบ้างสำหรับการเอ่อผู้ที่เกิดวันพุธมีเกณฑ์มีโชคลาภไหมมีนะโชคลาภได้มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ได้มาจากเซนส์ของคุณก็ได้นะคะเป็นช่วงเอ่อเป็นช่วงที่เรียกว่าแต่อย่าคาดหวังสูงอย่าไปหวังเยอะนะคะอย่าไปหวังว่าจะต้องได้เท่านั้นเท่านี้มันจะได้มาแบบฟลุกๆนะคะบางทีตัวที่เราคิดว่าเราจะตัวเนี้ยตัวเก่งเลยฉันจะต้องได้มันอาจจะไปได้ไอ้ตัวที่คุณอะคิดว่าซื้อทิ้งๆไว้เฉยๆน่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่านะคะแล้วก็อาจจะเป็นเลขเก่าๆเดิมๆที่เราเคยเล่นมันจะหวนกลับมาหรือโชคลาภของผู้ที่เกิดวันพุธสำหรับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงโชคคุณก็มีเกณฑ์ของการโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานได้ด้วยนะคนจะมองเห็นความเก่งความสามารถของคุณแล้วคุณจะได้โชคลาภจากเรื่องการงานที่ความสามารถเฉพาะทางของคุณได้ด้วยเพราะฉะนั้นผู้ที่เกิดวันพุธเองเนี่ยถ้าเกิดบางสำหรับบางคนที่ไม่ชอบการเสี่ยงโชคให้คุณศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะคะคุณจะมีโอกาสและมีช่องทางที่ทำให้พัฒนาตัวคุณเองก้าวไกลไปได้มากกว่าเดิมได้ด้วยนะคะก็สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธเองนะคะแนวทางในการแก้ไขเอ่อชีวิตให้มันราบรื่นหรือทำเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ <coughs> การรับพลังบวกของคุณนะคะมาดามมองว่าหนึ่งนะคะควรสวดมนต์นั่งสมาธินะคะสวดบทที่เราเคยสวดอยู่เป็นประจำหรือถ้าใครไม่เคยสวดเลยก็ควรสวดบทชินบัญชรมงกุฎพระพุทธเจ้ายอดพระกันไตรปิฎกบารมีสามสิบทัศแล้วตามด้วยบทชนะมารนะคะกรวดนะเอ่ออย่าลืมว่านั่งสมาธิสักสิบนาทีถึงครึ่งชั่วโมงได้ก็ยิ่งดีนะคะหลังจากนั้นก็ แต่เอ่อเขาเรียกว่าอุทิศส่วนกุศลให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายแล้วก็ถวายผลบุญให้กับ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เทพทุกองค์ที่ปกปักรักษาตัวเรา แล้วก็ เอ่อแบ่งผลบุญนะคะ แบ่งผลบุญให้กับ ญาติพี่น้องที่ยังมีชีวิตอยู่ ผู้มีพระคุณบุพการีของเราที่ยังมีชีวิตอยู่ แล้วค่อยอุทิศให้กับ ญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้ว แล้วก็เจ้ากรรมนายเวรนะคะ อย่าลืมกล่าวขออโหสิกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะ แล้วก็อโหสิกรรมให้กับคนที่คิดร้ายคิดไม่ดี คอยกลั่นแกล้งคอยคิดไม่ดีกับเราอยู่ตลอดเวลา คุณอโหสิกรรมให้เขาแล้วผลบุญตรงนี้มันจะสะท้อนกลับมาหาคุณ เรื่องร้ายๆ เรื่องอะไรที่ไม่ดีเนี่ย มันก็จะได้หายไป มันก็จะได้ลดลง อ้อ อีกอย่างหนึ่งขอเตือนผู้ที่เกิดวันพุธด้วยนะคะว่าให้ระมัดระวังเรื่องเลือดตกยางออกจะเกิดขึ้นนะด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นผู้ที่เกิดวันพุธเองเนี่ย ให้คุณน่ะทำบุญด้วยการบริจาคเลือดนะคะ ถ้าใครที่บริจาคเลือดไม่ได้หรือไม่กล้าบริจาคเลือดก็ไปขูดหินปูนแบบรักษาเหงือก หรือไม่ก็ไปเจาะเลือดตรวจสุขภาพเพื่อที่เพื่อที่จะได้มีเรื่องเกี่ยวกับเลือดตกยางออกแก้เคล็ดกันไปนะคะ ให้เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมไปนะ จนถึงวันที่สิบห้ากรกฎาคมเนี่ย เพราะคุณมีเกณฑ์เรื่องเลือดตกยางออกเกิดขึ้นจากการที่เรียกว่าจากยวดยานพาหนะ จากการที่เดินเร็ว เอ่อ เดินเร็วขับรถเร็วอะไรพวกนี้ ด้วยความประมาท นะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้ระวังตรงจุดนี้ด้วยทำบุญลงศพนะคะ ทำบุญลงศพอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวร หรือไม่ก็ทำบุญที่วัดพระบาทน้ำพุนะ กับ กับคนที่เจ็บป่วยเป็นโรคติดเชื้อ มันจะได้แก้ไขชีวิตเราให้ดีขึ้น ทำอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ ไม่จำเป็นที่จะต้องทำทุกอย่างอย่างที่มาดามบอกนะคะ แต่อย่างสิ่งที่มาดามบอกเหล่านี้คือหมายถึงว่าเป็นสิ่งที่คุณควรจะ เอ่อ ควรทำสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธ จะส่งผลทำให้ชีวิตของคุณที่กำลังติดขัด กำลังจะเจอปัญหา กำลังที่จะมีใครกลั่นแกล้ง หรือกำลังที่จะอารมณ์ร้อน อารมณ์เสียหงุดหงิดง่าย มันจะทำให้พลังลบตรงนั้นนะมันลดลง แล้วมีพลังบวกเข้ามา ทำให้คุณเนี่ยมีสติมากยิ่งขึ้น คิดได้มากขึ้น หนักแน่นมากขึ้นนะคะ ก็จะทำให้เราแคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งเรื่องตกงานด้วยนะคะ ดังนั้นน่ะในช่วงของการที่อารมณ์ร้อนคุณควรสวดมนต์และนั่งสมาธิเพื่ออยู่กับสมาธิให้มากๆ ใช้สติให้เยอะๆ เวลาที่มีอะไรเกิดขึ้นพยายามเตือนใจตัวเราเองข่มอารมณ์ไว้ให้มากๆ ทำได้สัก สองสาม คนที่เข้ามากระทบชีวิตคุณ หลังจากนั้นคุณจะกลายเป็นคนใจเย็นได้ไม่เชื่อลองทำดูนะคะ ก็จบคำพยากรณ์สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธแล้วนะคะ พบกับมาดามได้ใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ